ครับกะสวัสดีเพื่อนๆ ผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาทุกท่านนะครับ มื้อนี้เจอเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกรงคือเก่านะครับ มื้อนี้มีกรงมาแนะนำอยู่สองสามตัวนะครับ หมายแรกนี่ก็เป็นงานนกเขาชวานะครับ งานนกเขาชวาขนาดก้นกรงอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับความสูงที่อยู่ที่สิบสามนิ้วคือกันครับตัวนี้ครับ นี่ครับ จัดให้นะครับเป็นโทนสีเหลืองใบนี้ก็ เป็นของพี่วัชระกะขอบคุณหลายๆครับพี่ครับนี่ครับเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ ก็เป็นนกเขาชวากันนะครับขนาดก้นกรงสิบสามนิ้วแต่ว่าความสูงอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับตัวนี้เป็นทรงสูงนะครับ ทรงสูงบ่ป้องนะครับหัวบ่ใหญ่นะครับเพิ่นมักจังซี่นะครับ อ่า ใบนี้เป็นของพี่ เดี๋ยวนะผมมึงก่อน ใบนี้เป็นของพี่สุ วัชชัยนะครับ นี่ครับสุพัฒชัยนะครับ จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับเป็นของพี่จำนงเหรอครับ จัดให้เรียบร้อยครับ เขาใหญ่นะครับตัวนี้เป็นเขาใหญ่ โทนสีเขียวนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปทางพี่ณลิ้นนะครับ นี่นะครับ พี่ณลิ้นทั้งลูกสมมานะครับลูกสมกันนกกระจอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยอดมะยมหอมนะครับ อ่าขนาดก้นกรงอยู่ที่สิบห้านิ้วครับความสูงอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ครับส่วนที่กลางนี่ส่วนกว้างที่สุดนี่อยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับตัวนี้ครับถักลงถัดใช้นะครับ นี่ครับโทนสีม่วงนะครับ แล้วก็มาเบิ่งทางด้านนี้นะครับ เป็นงานกันนกกระจอกนะครับของพี่จำปานะครับผม บริส่งเพิ่นรอบที่แล้วนะครับรอบนี้ที่ส่งให้นะครับ ทั้งสองใบนะครับนี่นะครับของพี่จำปานะครับ นี่ครับสวยงามนะครับคอนคาดทิกนะครับนี่ครับ จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับประตูเปิดลื่นนะครับ ฝากไว้น้ำครับ ทางด้านนี้เป็นของพี่ อะไรนี่อันนี้ อันนี้เป็นใบรุดจองนะครับรุดจองหนึ่งใบนะครับตอนนี้ครับ น่าจะหลายใบอยู่นะครับแต่ว่านี่ผมเห็นใบหนึ่งก่อนนะครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ไหมได้นะครับ แล้วทางด้านนี้เป็นของพี่ต้นนะครับ นี่นะครับ ลูกส้มจัมโบ้ บอทงจาดนะครับเพื่อนเอาเขียวขี่มานะครับ นี่นะครับมันก็สิทาอีกลายหนึ่งนะครับก็มีความสวยงามแน่นหนาถาวรด้วยกันครับตัวนี้ครับ ฝากไว้น้ำครับ ขนาดก้นกรงที่ผ่าครับความสูงอยู่ที่สิบสองครับ อ่าตรงนี้ครับราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทครับราคาเดียวนะครับ หรือท่านอยากได้แบบค้อนสามทาง ก็ได้นะครับก็เฮ็ดให้ได้เอื้อนครับท่านระบุมาครับว่าเดี๋ยวไปใส่ อ่าเอาไปใส่งานในลักษณะแบบไหนนะครับ สองใบนะครับของเพิ่นนะครับก็ฝากไว้น้ำครับ เราก็มาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็มี ทางนี้อีกหนึ่งทรงนะครับ ของพี่ เอกสมุยเฮาครับนี่ครับ ขนาดก้นกรงสิบห้านิ้วนะครับความสูงอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นขนาดผ้าตอหรือว่าช้ำนกดินครับ ตัวนี้ครับ ทรงออมสินนะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่ารุ่นออมสินกันแล้วกันนะครับ ใส่ห่วงให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทางครับมือนี้ครับมือนี้ครับ ทุกใบจะไปพร้อมหัวแบบนี้นะครับ หัวจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับวางไว้แล้วก็จะเป็นอยู่ประมาณจังสี่นะครับ นี่เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับใส่เกลียวให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อีก ใบนี้ก็เป็นของพี่วิเชษนะครับพี่วิเชษ เปิดสั่งมาสองใบนะครับ เป็นเลมอนสองใบนะครับ กับใบนี้นะครับ จัดให้เรียบร้อยครับมือนี้เดินทางนะครับมือนี้ครับ ทางนี้ก็เป็นของพี่บอลนะครับ เสียบอลชลบุรีครับครับนี่ครับ เพิ่นช่างเขียวอ่อนมาสองใบนะครับ แต่ว่าแล้วๆใบเดียวครับ อีกใบหนึ่งก็บ่ทันได้ประกอบครับ คาดว่ามือนี้สีแล้วให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ เป็นค้อนแขวนนะครับ เพิ่นเพิ่นอยากได้ค้อนแขวนนะครับบ่ใส่หลักนะครับบ่ใส่เสานะครับ นี่ครับแขวนกับสี่เลยนะครับก็เฮ็ดให้ได้คือกันครับ มักแบบใดเฮ็ดให้ได้เบิดครับ ที่นอนนกก็มีก็เฮ็ดให้ได้ครับ ท่านเพิ่มเติมมาครับนิดหน่อยครับ ทางนี้เป็นของพี่ณดิษนะครับ พี่ณดิษกับลูกค้าเก่าเฮาประจำเฮานี่นะครับ นี่ครับกระรอบที่สองที่สามแล้วนะครับ ที่เพิ่นสั่งมา ขอบคุณหลายๆครับพี่ครับนี่ครับ เป็นเครือเขาหลงนะครับใส่ให้แล้วนะครับ ค้อนเครือนะครับ นี่นะครับ ขาดบ่ได้เลยกับพี่นี่นะครับ พี่ชาวลิตนะครับ พี่ ชาวลิตอ่า อ่าเป็นขนาดก้นกงสิบห้านะครับความสูงอยู่ที่สิบหกนะครับอ่าแต่ว่าตัวใบนี้เป็นขอทีมากน้อยเพิ่นว่าจะไปใส่เขาชวาครับก็ไปใส่ได้เลยครับ ผมเทศให้แล้วเมื่อวานบ่ออกแน่นอนครับ นี่ครับ ขอใบใหญ่แต่ว่าไปใส่ของเขาชวานะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านที่ใส่หยังก็แล้วแต่ท่านนะครับใส่ได้อยู่แล้วนะครับ สองใบนะครับของเพิ่นครับ อุ้ยตัวไฮไลท์ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นของพี่เสือเก่งบันนังสตานะครับ ตัวนี้ เพิ่นขอมานะครับ ขนาดก้นกงนี่สิบห้านะครับความสูงอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับเพิ่นบ่ใส่ค้อนนะครับ เพิ่นสิไปใส่นกขุนทองว่าซั่น เอาก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ หรือว่าผู้ใดมักสไตล์นี้นะครับ เป็นกรงนกกางเขนดงนะครับ อ่าค้อนภายในเขาก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ โค้งเลยนะครับ อยากได้ก็สอบถามมานะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เป็น กรงนกกางเขนดงนะครับ ก็เฮ็ดได้คือกันนะครับ หรือว่า หรือว่าท่านที่เพิ่มเติมมองใดมานะครับก็เฮ็ดได้เบิดนะครับ ผู้ใดได้กรงลวดให้เฮ็ดคิดฮอดเฮาก่อนนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ตามใจลูกค้าแน่นอนครับ ตัวนี้กันนกกระจอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับจานใหญ่เบอร์เลยนะครับ บ่หนักนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ เบียดเบียดโลนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้นะครับเป็นกะลาคือเก่าครับเป็นกะลามาแนะนำคือเก่านะครับ ท่าน เวลาท่านสีใส่งานนะครับท่านเอาเข้าไปในกรงเลยนะครับ เอาไปเกี่ยวเลยครับท่านมองได้ท่านต้องการสีหอยไว้ท่านเอาไปเกี่ยวเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ท่านจะเอาไปเฮ็ดหมองไหนท่านเอาไปเกี่ยวเลย ต้องการหมองใดได้เบิดนะครับแล้วก็ที่แน่นเลยครับอยู่เลยครับนี่ครับ เพราะว่าผมใส่ขาล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ นกที่ กินเขาได้สบายนะครับ วางสบายนี่เป็นกระเพาะนะครับกระเพาะเขานะครับ กระเพาะเขาคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับลงสีพร้อมแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ได้ลงให้นะครับ แต่ว่าส่วนกะลานี่คู่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับราคาบ่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อกรงไปพร้อมตัวนี้ไปก็สิฟรีไปเลยค่าส่งนะครับ แล้วก็ทางด้านงานผ่าครับงานผ่านะครับ งานผ่าคุ้มนะครับ ผ่าคุ้มสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ครับ สิบห้านิ้วก้นกรงสิบห้านิ้วความสูงอยู่ที่สิบหกนิ้วครับตัวนี้ครับ ผืนนี้ร้อยยี่สิบบาทครับประมาณนี้นะครับเป็นผ้าลายไทยเนื้อหนาอย่างดีนะครับนี่ครับบ่ขาดง่ายแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้ผมก็ลืมเป็นงานหลุดจองอีกนะครับ มันเป็นงานหลุดจองอยู่ มีตัวนี้นะครับก้นกงสิบห้าความสูงอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับค้อนสวยงามนะครับแข็งแรงแน่นอนครับนี่ครับ หลุดหลุดจองนะครับ หาผู้ใดสนใจก็สอบถามมาครับมีอยู่ประมาณ สองถึงสามใบนะครับตัวนี้ครับ ผมบ่บ่บ่ บ่มั่นใจนะครับ นี่ครับนี่อีกใบครับนี่เป็นโทนสีเงินกับสีเขียวนี่ครับ หลุดจองสองใบนะครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ โทรสอบถามก็ได้ครับ นี่ครับ บ่โดนคาดว่าบ่โดนก็สิปิดไปเบิดนะครับตัวนี้ครับสองใบนี้ครับ ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับใบละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่ครับ พร้อมหัวไปที่นะครับ ผมสิแพ็คไปหัวอยู่ด้านในนะครับท่านก็ไปหมุนเกลียวออกมาขันแบบนี้เลยเลยครับ นี่ครับสามารถห้อยได้เลยนะครับ นี่ครับฝากไว้นะครับ ถ่ายคลิปก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับโรคภัยไข้เจ็บมันหลายนะครับ จังใดกับช่วงนี้ก็เป็นวิกฤตอยู่นะครับ จะว่าอีหยังเนี่ยเป็นกระทบไปเบิดนะครับ กระทบฮอดผมเพื่อนนะครับ ก็ ฝากช่องฝากติดตามไว้นะครับ ผู้ใด จังใดก็เข้ามาเบิ่งครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนะครับ กดกระดิ่งเพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆ จากผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ